BCG Economy Model ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยก้าวไกลสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ประเทศไทยมีจุดแข็งด้านความหลากหลายทางชีวภาพ และความหลากหลายทางวัฒนธรรมเป็นต้นทุน แต่ที่ผ่านมารูปแบบเศรษฐกิจของไทยยังเป็นแบบทำมากแต่ได้น้อย มูลค่าเพิ่มของสินค้าอยู่ในระดับต่ำ พึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติ ส่งผลให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวช้า การกระจายรายได้ไม่ทั่วถึง และประเทศไทยต้องติดกับดักประเทศรายได้ปานกลางมายาวนานกว่า 40 ปี แต่นับจากนี้ไปเศรษฐกิจไทยจะเติบโตแบบก้าวกระโดดด้วยนโยบายการส่งเสริมระบบเศรษฐกิจ 3 ระบบของรัฐบาล ได้แก่ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือที่เรียกว่า BCG Economy Model โมเดลพัฒนาเศรษฐกิจรูปแบบใหม่ ที่จะช่วยต่อยอดจุดแข็งของประเทศไทย ด้วยกลไกวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม BCG Economy Model จะเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจไทยจากทำมากแต่ได้น้อย ไปสู่ทำน้อยแต่ได้มาก โดยส่งเสริมการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไปช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ลดต้นทุน ลดการสูญเสีย เพิ่มมูลค่าผลผลิตให้เป็นสินค้าเกษตรระดับพรีเมียม เปลี่ยนรูปแบบการทำเกษตรที่ต้องพึ่งพาดินฟ้าอากาศไปสู่การเกษตรแบบแม่นยำ และเปลี่ยนเกษตรกรให้เป็น Smart Farmer ในภาคอุตสาหกรรม BCG Economy Model จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้ดียิ่งขึ้น ลดการเกิดของเสียให้เหลือน้อยที่สุด หรือหมุนเวียนนำกลับมาเข้ากระบวนการผลิตใหม่ เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีมูลค่าสูง เช่น เชื้อเพลิงชีวภาพจากของเสียอุตสาหกรรม พลาสติกชีวภาพจากมันสำปะหลัง และสารเคมีชีวภาพมูลค่าสูงจากวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตร BCG Economy Model ส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมการแพทย์และสุขภาพ ผลักดันการวิจัยและพัฒนายา วัคซีน และเวชสำอาง จากพืชสมุนไพรและจุลินทรีย์ เพื่อลดการนำเข้าจากต่างประเทศ และให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีการแพทย์แบบแม่นยำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษา และเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ นอกจากนี้ BCG Economy Model ยังส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยกระจายแหล่งท่องเที่ยวไปสู่เมืองรอง นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมไปช่วยบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่ได้มาตรฐาน ชูอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น ฟื้นฟูดูแลระบบนิเวศ สร้างประสบการณ์ใหม่ให้นักท่องเที่ยว และให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน จะเห็นได้ว่า BCG Economy Model เกี่ยวข้องโดยตรงกับเศรษฐกิจระดับภูมิภาค และยังเชื่อมโยงกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นหลักคิดสำคัญของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทย ที่จะไปตอบโจทย์เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติมากถึง 10 ใน 17 เป้าหมาย การขับเคลื่อน BCG Economy Model จึงเป็นการกระจายโอกาส กระจายรายได้ และนำความมั่งคั่งไปสู่ชุมชนในท้องถิ่นต่างๆ ส่งเสริมให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างทั่วถึงในทุกภูมิภาค ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตแบบก้าวกระโดด จนบรรลุเป้าหมายนโยบาย Thailand 4.0 และนำพาประเทศไทยให้หลุดพ้นจากกับดักประเทศรายได้ปานกลาง ไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูง ประชาชนมีความกินดีอยู่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมที่ยั่งยืน